เฮ็ดเป็นเหยื่อปลาผสมกับหัวอาหาร ห้ำ ผสมกับหัวอาหาร ลดต้นทุน อาหารมึงหว่านปลา
เงยหน้าดู
มึงสิหว่านปลา มึง เออ
โอ้ย อยู่ไสปลาเพิ่น
เอามันตัวน้อยอยู่แม่เนาะ มันก็ปล่อยไอ้ บ่ให้พ่อเลี้ยงอยู่ วันนี้มันกำลังขึ้นมากินอยู่นี่ แม่นดิ บ่ล่ะ คนบ่เห็นปลาดอกกัน ตัวน้อยย่อยอยู่ เห็นเจ้าปลาปล่อยใหม่เนาะ ได้